That I've been looking for. Everywhere delicious. Crazy like the kisses. I don't wanna be anywhere but.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็มาพบกับช่อง PEARY PEARL ทุกวันศุกร์เวลาสองทุ่มอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ขอเป็น เล่าประสบการณ์เข้มๆหนึ่งเรื่องแบบไวๆฟาดๆด้วยนะคะ คือเราอะเป็นคนที่ชอบทำเล็บเจลมากๆ แต่ไม่ชอบต่อเล็บ เหตุผลที่ไม่ชอบต่อเล็บเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ต่อมาแล้วสองครั้งแล้วเล็บเน่า คือการต่อเล็บอะทุกคนมันก็จะมีหลายรูปแบบมากๆเนาะ ซึ่งตอนนั้นที่เราไปต่ออะมันเหมือน เขาเรียกว่าต่อแบบ พี วี ซี ไหมอะ เราไม่แน่ใจ คือมันเป็นการที่เอาเล็บปลอมอะค่ะ เล็บปลอมที่เหมือนเราเห็นทั่วไปเนี่ยเนาะ มาแปะทับลงไปกับตัว เออ เหมือนทากาวแล้วก็แปะทับลงไปกับตัวเล็บเราอะ เออ แล้วมันก็จะเหมือนแบบว่า เออ เป็นทรง แล้วก็ตะไบให้มันเป็นทรงแล้วก็ทาอะไรเงี้ย แล้วคราวเนี้ยร้านที่เราไปทำตอนนั้น ซึ่งนานมากๆตั้งแต่สมัยเรียน มหาลัยแล้วอะ เออ คือจำร้านไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วเขาอะเหมือนต่อไม่ค่อยดี เหมือนมันทำให้มีช่องโหว่ระหว่างตัวเล็บปลอมกับตัวเล็บจริงของเรา แล้วเวลาเราอาบน้ำสระผมทำนู่นนี่นั่นที่เกี่ยวกับน้ำ น้ำมันก็จะเข้าไปขัง ซึ่งมันทำให้เล็บเราเน่า เราก็รู้สึกว่าเราอะแอนตี้การต่อเล็บมากๆ แล้วก็ครั้งที่สองที่เคยไปทำก็คือเหมือน เขาตะไบหน้าเล็บจริง คือก่อนที่เราจะแปะเล็บปลอมเข้าไปอะ มันจะต้องมีการตะไบหน้าเล็บจริงเราก่อนถูกไหม แล้วเขาว่าตะไบหน้าเล็บจริงเราจนหน้าเล็บจริงเราบาง แล้วพอเขาแปะเล็บปลอมลงไปอะ แล้วพอช่วงที่เราแบบว่าเหมือนจับนู่นจับนี่แล้วมันกระชากอะ คือเล็บจริงเราหลุดออกไปเลย น่าจะเป็นเพราะว่ากาวอะ มันค่อนข้างที่จะแข็งมากๆ แล้วบวกกับว่าเขาอะตะไบหน้าเล็บเราจนบางมากๆด้วย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุหลักๆของการที่เล็บเราแบบว่าหักออกไปเลยแบบทั้งเล็บเลยอะไรเงี้ย มันเป็นเพราะว่าตัวกาวหรือว่าตัวที่ว่าเขาตะไบหน้าเล็บนะคะ ซึ่งทำให้สองประสบการณ์เนี้ยทำให้เราอะแอนตี้การต่อเล็บมากๆ แต่เหมือนเรารู้สึกว่ามันจะมีการต่อเล็บอีกแบบนึงที่มันจะเป็นเหมือนเอาเจลมาต่อกับเล็บจริงเราเลยอะ เออ แบบคือเหมือนเล็บจริงเรายาวเท่านี้ก็ต่อเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ย เออ อันนั้นน่ะเราไม่เคยลอง ซึ่งเราคิดว่ามันน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการเล็บเน่าหรือกระชากหน้าเล็บนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เลยไว้เล็บจริงมาตลอด ซึ่งที่ทุกคนเห็นอันเนี้ยคือเล็บจริงของเราเองเลยนะคะ แล้วก็เหมือนเราก็เหมือนแบบว่า ไปทำสีไปอะไรมา อันนี้เพิ่งเพิ่งไปทำมาใหม่ได้ประมาณสองสัปดาห์นะคะ ก็อยากได้แนว วาย ทู เค สีชมพูใสๆ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสหรือเปล่า อันนี้คือเล็บจริงของเรานะคะ ถามว่าเล็บจริงเนี่ยมันใช้ชีวิตลำบากไหม ก็ลำบาก นิดนึง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเล็บจริงอะมันหักง่าย คือเหมือนถ้าเราทำเล็บบ่อยๆอะเล็บเราจะไม่แข็งแรง เวลาเราจับนู่นนี่นั่นอะมันจะเจ็บนิดนึง อย่างเวลาเราอ่ะง่ายๆเลย ถ้าเรากดชักโครกที่มันเป็นแบบว่าเป็นปุ่มกลมๆอย่างเงี้ยเราต้องกดลงไปอย่างงี้ใช่ปะ เราไม่สามารถกดได้เว้ย เพราะว่าเล็บมันยาว เห็นปะทุกคนมันจะเจ็บมากๆ เราต้องใช้ทำอย่างเงี้ย เออ สอง สองนิ้วอย่างเงี้ย แล้วก็กดไปแบบเนี้ย เออ มันถึงจะกดได้ ไม่ก็อาจจะใช้แบบว่าเป็นนิ้วกลางอย่างเดียวก็ได้ ปึ๊กลงไปอะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มันกด ซึ่งมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ ส่วนตัวสำหรับประสบการณ์การไว้เล็บยาวเนาะ มี เอาจริงๆข้อเสียมันเยอะมากๆเลยอะทุกคน ข้อดีมันสำหรับเรามีแค่สองอย่างคือเกาแล้วมันมัน กับข้อสองคือมันสวย เวลาแบบมันดูเล็บเรียวยาวอะ เออ มันสวยจริงๆ แล้วก็เหมือนเวลาทำเล็บแล้วมันจะดูดีอะ มัน คือมันไม่ได้ดูดี คือส่วนตัวเราเป็นคนชอบเล็บ เพราะว่าเราอะทำงานกับคอม เราแบบว่าเราก็ถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย รีวิวของอะไรเงี้ย มันแบบว่าก็อยากให้เล็บมันดูสวยตลอดเวลา แล้วก็พอเวลาเราคีย์งานอะ พอเห็นเล็บมันสวยอะ มันมีกำลังใจในการทำงานเล็กๆน้อยๆ อันนี้เป็นแบบว่าอันนี้ของเราส่วนตัวเนาะ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นคนที่ชอบทาเล็บมากๆ ส่วนข้อเสียมันมีเยอะมาก มันใช้ชีวิตประจำวันลำบาก มันแบบว่าเวลาจะทาครีมสระผมหรืออะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก เพราะว่าทุกครั้งเวลาที่เราแบบว่าจะทำกับข้าวหรืออะไรเราจะเหมือนถ้าต้องแบบว่าจับเนื้อสัตว์แบบหยำหมักอะไรเงี้ย เออ เราก็จะใส่ถุงมืออะไรอย่างงี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังอ่ะ ก็คือประสบการณ์เกี่ยวกับเล็บเนี่ยแหละ เออ ที่เราเกริ่นไปก่อนหน้าว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบทำเล็บมากๆถูกไหม แล้วเราเล็บเน่า รอบที่สาม จะนับว่าเป็นรอบที่สามก็ไม่ได้ นับเป็นรอบแรก เพราะเป็นการที่เล็บเท้าเน่าครั้งแรก แล้วก็เป็นเชื้อรา คือเราอะจะทำ ส่วนตัวเราอะทุกคนเล่า เขาเรียกว่าเล่า เล่าสตอรี่ก่อน เราเป็นคนที่ทำเล็บมือเล็บเท้าทั้งคู่ แต่เราจะทำเล็บมือทุกเดือน เพราะว่าเล็บมือเป็นเล็บที่ยาวไว แล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยไม่ถึง ไม่ถึง ไม่ถึงสองสัปดาห์มั้ง ทุกคนจะเห็นว่าโคนมันเริ่มยาวแล้ว เรารู้สึกว่าเล็บมือมันจะยาวไวกว่าเล็บเท้า แต่เล็บเท้าเราจะทำเดือนเว้นเดือน อืม ซึ่งเท่ากับว่าเราจะพัก เราจะได้พักเล็บเท้าอะไปประมาณสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนเต็มๆเลย บางเดือนเราเว้นสองเดือนด้วยซ้ำ ถ้าเล็บมันไม่ได้ยาวมากนะคะ คือเล็บเท้าอะมัน เราทาไปเพื่อแบบว่าเรามองแล้วเรารู้สึกดีเฉยๆอะ เออ มันไม่ได้มีอะไรมากเลย แล้วเราก็ ทำมาตลอด ทำพร้อมๆกับเล็บมือเนี่ยแหละ แต่เรางงมากว่าทำไมอยู่ดีๆมันถึงเน่า คือเราไปทำเล็บร้านหนึ่ง แล้วขั้นตอนที่เราจะทา เอ่อ ทำเล็บเนี่ยมันก็ต้องล้างของเก่าออก แล้วพอเขาล้างอะ เขาก็บอกเลยว่า เออ เปลี่ยนใจไม่ทำไหมคะ เพราะว่าเล็บบางมาก ตอนแรกเขาบอกก่อนว่า หนึ่ง เล็บบาง แล้วก็บอกว่า อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ทำไปเลย เพราะเรารู้สึกว่าส่วนตัวเราอะเล็บบางอะ ให้ทา เรารู้สึกว่าพอก่อนที่เขาจะทาสีอะ มันต้องทาท็อปก่อนใช่ไหม เออ ทาท็อปสีใสอะ เรารู้สึกว่า เออ เดี๋ยวท็อปสีใสมันก็ช่วย มันก็ไม่ได้อะไรมาก แล้วคราวนี้เขาก็ล้างๆๆไปสักพักเขาก็พูดขึ้นมาอีกว่า แต่มันเน่าด้วยนะคะ เราก็ อะ อะไรนะ เออ แล้วเราก็เลยก้มลงไปดู ปรากฏว่าภาพที่เห็นอะ คือเล็บมันเป็นสีน้ำตาล คือไม่อยากขึ้นรูป เดี๋ยวทุกคนแบบว่า <tsk> มัน มันเป็นรูปที่มันไม่น่าดูอะ เออ แต่ว่าง่ายๆคือมันเป็นสีน้ำตาล แล้วเล็บมันบางมาก ตอนแรกที่เราเข้าใจคำว่าเล็บบางของเขาอะ คือเวลาเรากดลงไปอะ มันจะหักง่าย อันเนี้ยคือเล็บบางในความเข้าใจของเรา แต่อันเนี้ยไม่ใช่ คือเล็บมันบางแบบ เหมือนไม่ใช่เล็บอะ เหมือนเป็นอะไรที่ไม่แข็งเลยอะ ปกคลุมไว้ ซึ่งเขาบอกเราว่าถ้าทาทับอีกรอบนึงอะ เออ ทำสีอีกรอบนึงอะ เล็บจะหลุดไปเลยนะคะ ซึ่งมันเป็นทุก ทุกนิ้วทั้งสิบนิ้วอะ มันเป็นแบบนั้นหมดเลย เราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากอะไร เขาก็ไม่ได้บอก เขาบอกแค่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทำเล็บเยอะเกินไป แต่เรารู้สึกว่ามันไม่น่าเกี่ยว มันน่าจะเกี่ยวกับในส่วนตัวเรา เรามองว่ามันน่าจะเกี่ยวจาก โปรดักต์ ที่เขาใช้ เพราะว่าเราอะทำเล็บมา ทำเล็บเท้ามาหลายปีมาก แบบเกินห้าปีอะ ทำแบบเนี่ยเดือนเว้นเดือนอย่างที่เราบอกอะ แต่เราไม่เคยมีประสบการณ์เล็บเน่าเลย รวมถึงมือด้วย ถ้าจะบอกว่ามันเป็นเพราะน้ำหรือเป็นเพราะอะไรทำไมมือถึงไม่เป็น เพราะมืออะทำถี่มากๆกว่าเล็บเท้าอีก แล้วคือเรากดลงไปเนี่ย ดูดิแข็งมาก ไม่หักเลย ไม่งอเลย ไม่ ไม่แบบว่าไม่มีการเล็บบางเลย แต่ทำไมเท้าถึงเป็น เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็คือยังเป็น เขาเรียกว่าคำถามที่ยังไม่มีคำตอบสำหรับเรานะคะ ก็อันนี้อยากจะมาเล่าให้ฟังแชร์กันเฉยๆเนาะว่าแบบเออ งงเหมือนกันว่าว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ก็คืออยู่ดีเล็บก็เน่า แล้วก็ต้องหยุดทำไปเลยจนกว่าเล็บที่เน่าอ่ะมันจะงอกออกไป แล้วก็ไล่ตัดทิ้งตัดทิ้งจนเล็บใหม่อ่ะมันแข็ง แล้วก็งอกออกมาถึงจะสามารถทำได้ ก็รวมๆน่าจะประมาณหกเดือนอะที่น่าจะไม่ได้ทำ อืม ถามว่าซีเรียสไหม มันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าเล็บเท้าเรา คือเราทาเฉยๆอะ เออ เราไม่ได้แบบว่าอยากให้มันดูอะไรมากมาย เพราะว่าน้อยคนที่จะมามองเท้าเราเนาะ แล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าต้องใช้มารีวิวหรืออะไรอย่างงี้ด้วย เรารู้สึกว่าเออมัน ไม่ทาก็ได้แต่มันก็แค่มีความสงสัยในตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยมันเน่าได้ยังไงวะคือแบบมันมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแบบ เพราะอะไรโดนน้ำเยอะหรอหรือเพราะว่าที่มือไม่เน่าเพราะว่ามือมันเหมือนแบบว่าไม่ได้อับไม่ได้คือเหมือนถ้ารองเท้าเราใส่มันยังมีความอับเวลาเราออกกำลังกายเราใส่รองเท้าผ้าใบมันก็มีความอับเออมีเหงื่อหรือเปล่านะหรือว่า อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันเป็นแบบว่าหลายๆอย่างที่ที่มันเข้ามาตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราหาคำตอบกับมันไม่ได้คือลอง search แล้วมันก็มีหลายๆสาเหตุซึ่งมันไม่ตรงกับชีวิตประจำวันเราเลยเอออย่างเช่นเขาบอกว่าอาจจะ แบบ นะโดนน้ำเยอะเกินไปใส่รองเท้าอับทั้งวันคือเราใส่ถ้าสมมติเราใส่รองเท้าผ้าใบอะเราจะใส่ไปออฟฟิศอย่างเงี้ยเราก็ใส่ในการเดินทางแค่ชั่วโมงหนึ่งพอไปถึงออฟฟิศแล้วก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะอยู่ดีเราไม่ค่อยชอบใส่ถุงเท้าด้วยซ้ำเออเราก็รู้สึกว่า เพราะสาเหตุอะไรทำไมมันถึงเน่าเออเนี่ยแหละมาขอเล่าเข้มๆสักหนึ่งเรื่องก็คืออาจจะเป็นเรื่องเล็บเน่าเนี่ยแหละถ้าใครที่เคยเป็นเหมือนเราในกรณีเท้านะเพราะว่ามือมันมีหลายปัจจัยมากๆที่มันจะเน่าแต่เท้าเนี่ยเราหาของตัวเองไม่เจอจริงๆอืมถ้าใครเคยมีประสบการณ์เล็บเน่าเล็บบางเกี่ยวกับเท้าแล้วก็รู้สาเหตุนะคะว่ามันมาจากอะไรลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยเผื่อเราจะมาลองเทียบว่าเออเราชีวิตประจำวันเราใช้ชีวิตแบบนั้นหรือเปล่าหรือมันมีอะไรที่มันเหมือนจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะก็อยากจะมาลองแบบเออแชร์ๆกันหน่อยเนาะเรื่องนี้เราก็มาแชร์ให้ฟังก็ เรื่องนี้ไม่มีข้อคิดอะไรข้อคิดถ้าจะได้ก็คือหยุดทำเล็บค่ะแต่มันหยุดไม่ได้เนาะมันเป็นความชอบส่วนตัวก็นั่นแหละถ้าจะทำก็ดูแลเขาให้ดีๆหน่อยตอนนี้ก็เหมือนหยุดทำไปหกเดือนแล้วก็เหมือนทาเอ่อ oil ซื้อ oil สำหรับบำรุงจมูกเล็บมาทาเล็บโดยเฉพาะเลยนะคะก็ดูแลกันไปเขาจะได้อยู่กับเรานานๆเล็บจะได้ไม่หักไม่ได้เปิดออกไปนะคะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้มาแชร์ประสบการณ์ขำๆก็ไม่ขำประสบการณ์ที่แค่ของตัวเองถือว่ามาเล่าสู่กันฟังใครอยากให้เรา ถ่ายรูปเท้าแล้วบอกเลยเราไม่ถ่ายค่ะส่งเงินมาพันหนึ่งค่ะถึงจะถ่ายไปคือมันน่าเกลียดอะมันไม่ควรมีใครได้เห็นแค่ช่างกับเราสองคนก็พอเออที่จะได้เห็นเท้าที่มันเน่านะคะก็คลิปนี้ประมาณเท่านี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมาระบายอะไรจะมาเล่าอะไรหรือจะมารีวิว how to แต่งหน้าอะไรก็อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะคะลงคลิปใหม่ทุกๆวันศุกร์เวลาสองทุ่มเนาะก็คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
That I've been looking for. Emotions crazy like a kisser. I don't wanna be anywhere.